สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูก็ ชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูจะมาทำ ไก่ผัดขิงค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้ออกไก่ค่ะ แล้วก็มี ขิงค่ะ ต้นหอม กระเทียม หอมหัวใหญ่ค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ วันนี้หนูไม่มี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ ไม่มีเห็ดหูหนูค่ะ แต่วันนี้หนูจะมาใส่เห็ด แชมปิญองค่ะ เพราะว่า ซื้อมาหลายวันแล้วกลัวเขาจะเสียก็เลยมาใส่ เอามาใส่ค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกก็มาใส่น้ำมันนะคะ ใส่นิดหน่อยพอค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับเลยค่ะ ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมแล้วเราก็เอามาใส่ เอ่อ เนื้อไก่ค่ะ พอกระเทียมได้ที่แล้วเราก็มาใส่เนื้อไก่เลยค่ะ วันนี้หนูจะทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า ทำเผื่อให้แฟนเอาไปกินที่บริษัทด้วยค่ะ อาจจะเสียงดังเครื่องบีบอากาศนิดหน่อยนะคะ <laughs> ต้องขอโทษด้วยค่ะ นี่ค่ะ พอไก่เริ่มที่จะแบบว่าจะใกล้จะสุกแล้วเราก็มาใส่ ขิงเลยค่ะ ใส่ไปผัดกับเนื้อไก่ให้เขาหอมๆค่ะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ จากนั้นหนูก็มาเติมน้ำค่ะ หนูจะใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแฟนชอบชอบกินแบบว่า ราดข้าวแล้วมีน้ำขลุกขลิกอะค่ะ อืม จากนั้นเราก็มาปรุงรสค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ รสดีค่ะ เพื่อนๆที่ชอบใส่น้ำตาลก็ใส่ได้นะคะ เพื่อนๆที่ชอบใส่น้ำตาลก็ใส่ได้นะคะ แต่ หนูไม่ใส่ค่ะ แฟนเขาไม่ชอบกินใส่น้ำตาลค่ะ หอมขิงมากเลยค่ะ จากนั้นก็มาใส่พริกไทยค่ะ หนูไม่ได้ใส่พริกไทยป่นนะ แล้วก็หัวหอมค่ะ หอมหัวใหญ่ ก็มาใส่เห็ดเลยค่ะ เห็ดแชมปิญองนะคะ ไม่มีเห็ดหูหนูเราก็มาดัดแปลงเอาเห็ดอย่างอื่นใส่ก็ได้ค่ะ อยู่เมืองนอกมันไม่เหมือนเมืองไทยค่ะ แต่เมืองนอกเห็ดหูหนูก็มีเยอะนะคะ ขึ้นเยอะเลยค่ะ เห็นเพื่อนๆไปหากันเยอะเลย ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็มาใส่พริกชี้ฟ้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาโรยต้นหอมค่ะ ใส่ต้นหอม รสชาติเพื่อนๆก็ปรุงตามใจรสเลยนะคะ ชอบหวานก็ใส่แต่หนูไม่ใส่หวานนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็เติมเลยค่ะ เค็มหวาน หรืออะไรก็ใส่เลยค่ะ อันนี้คือหนูอะ ถูกใจเลยค่ะ รสชาตินี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัด ไก่ผัด ขิงค่ะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย